สวัสดีครับ ผมเฉลิมพลโสคำแก้วนะครับ ปัจจุบันรับราชการนะครับ มีปัญหาเรื่องผมมาประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีครับ จริงๆก็มีปัญหามาเรื่อยๆครับ ผมร่วง มันก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เวลาเพื่อนแซวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ศึกษาไม่ว่าจะเป็นฉีดกินยาอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองมาหมดทุกอย่างแล้ว มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยครับ คราวนี้ก็เลยสนใจเรื่องการปลูกผมศึกษามาเรื่อยๆครับ มีน้องที่รู้จักกันครับทำมาแล้วมันโอเคครับน้องได้ได้บอกว่าทั้งคุณหมอทั้งการต้อนรับของพนักงานที่นี่ดูแลเป็นอย่างดีอะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนแล้วก็หลังนะครับ ดูแลดีมากๆ ผลผลตอบรับออกมามันโอเคครับ ก็เลยตัดสินใจมามาทำที่นี่ครับ ครับผมโดยยังไงเดี๋ยวลองไปปรึกษาคุณหมอดูอีกทีครับ ข้างในครับ
วันนี้เดี๋ยวหมอจะมาอธิบายการรักษาของเราในวันนี้นะครับ ซึ่งภาวะผมร่วงผมบางเนี่ยมันเป็นปัญหาหลักของชายไทยอยู่แล้ว สาเหตุหลักๆมาจากสองสาเหตุนะครับ สาเหตุแรกมาจากกรรมพันธุ์ สาเหตุที่สองมาจากฮอร์โมนเพศชาย ถ้าเราสังเกตนะครับ คนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางมาจากกรรมพันธุ์เนี่ย ก็จะดูว่ามีพ่อประวัติทางครอบครัวคุณตาอะไรอย่างเงี้ยมีผมร่วงผมบางเหมือนกัน อันนี้จะทำให้คนไข้อะมีปัญหาผมร่วงผมบางตั้งแต่อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ต้นๆเป็นขึ้นไป ถ้ามาดูเรื่องภาวะผมร่วงผมบาง จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด เกรด ซึ่งของคนไข้จะตกอยู่ประมาณเกรดสามไปเกรดสี่นะครับ ก็คือจะมีภาวะผมบางบริเวณตัว เอ็ม ด้านหน้า และตรงกลางศีรษะนะครับ ซึ่งการรักษาของเกรดนี้ก็คือการปลูกผมถาวร เราก็จะนำเส้นผมบริเวณที่ไม่ได้รับอิทธิพลของฮอร์โมนเข้าไปปลูกบริเวณที่เป็นปัญหาของคนไข้ หลังจากการปลูกผมถาวรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ต้องมารักษากันต่อเนื่อง ทั้งกินยาและทำ hair treatment ต่อไปครับ เพื่อจะช่วยประคองผม บริเวณอื่นๆ ให้อยู่กับเราไปนานๆครับ เราจะมาประเมินกราฟกันนะครับ ก็คือคร่าวๆแล้วของคนไข้จะมีปัญหาเยอะบริเวณตรงนี้เนาะรูปตัว เอ็ม แล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้ที่เราวางแผนจะปลูกนะครับเนาะ แบบนี้ต้องใช้การรักษาแบบปลูกผมแบบ เอฟ ยู อี ร่วมกับ ดี เอช ไอ ร่วมกัน หลักๆแล้วผมก็จะเอา เน้นบริเวณตรงนี้ให้แน่น แล้วก็ลงบริเวณตรงนี้แซมที่มันบางไปนะครับเนาะ ซึ่งถ้าประเมินแล้วก็จะใช้ประมาณ สองพัน กราฟ ครับ เดี๋ยวผมจะวาดแนวเส้นผมที่เราจะปลูกกันนะครับผม
เสร็จไปแล้วนะครับ ภารกิจหลุดพ้นจากคราบแมนจูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไง ใช้เวลาทำประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถามว่าเจ็บไหมมันจะเจ็บเฉพาะตอนเวลาฉีดยาชานะครับ พี่ๆกับคุณหมอมือเบามากครับ ถ้าสมมุติว่าจะปลูกผมนะครับ มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ทุกคนจะตัดสินใจก่อนลำดับแรกว่าถ้าผ่าตัดหรือว่าทำศัลยกรรม มันจะต้องเจ็บ มันจะต้องปวดอะไรอย่างแรกนะครับ คือจริงๆ มันจะเจ็บเฉพาะตอนฉีดยาชาจริงๆ แค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นพี่ๆเขาเป็นกันเอง ดูแลเป็นอย่างดีมากๆเลยครับ อยากเชิญชวนทุกคนนะครับที่มีปัญหาเรื่องสภาพผมหรือว่าศีรษะล้านนะครับ มาปรึกษาคุณหมอพอได้นะครับ ที่ All About Clinic นะครับ ทีมงานทุกคนทุกท่านคุณหมอนะครับ ให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดีนะครับ